แขวงพงสาลี ภาษาลาว ผังสาลี เป็นแขวงที่อยู่เหนือสุดของประเทศลาว มีประวัติศาสตร์ที่มีความซับซ้อน และได้รับอิทธิพลอย่างมากจากอาณาจักรข้างเคียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาณาจักรในจีนและเวียดนาม เนื่องจากตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ จุดกำเนิดทางประวัติศาสตร์ ส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทลื้อในอดีต พื้นที่ส่วนใหญ่ของแขวงพงสาลีเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเชียงรุ่ง สิบสอง ปันนา ซึ่งเป็นอาณาจักรของชาวไทลื้อที่ตั้งอยู่ในมณฑลยูนนานทางตอนใต้ของจีน รวมถึงเมืองต่างๆ เช่น เมืองอูเหนือ โมเองยูนัว เมืองอูใต้ โมเองยูเท เมืองยอ โมเองโย และเมืองบุญ โมเองบุญ การอพยพของกลุ่มชาติพันธุ์ มีการอพยพของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นี้ เช่น ชาวภูน้อย ฟูนอย เชื่อว่าอพยพมาจากเมืองสิงห์หรือพม่า และมาถึงพงสาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ชาวม้ง เฮชมอง อพยพมาจากภาคใต้ของจีนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า การเปลี่ยนแปลงอำนาจในยุคอาณานิคม การผนวกเข้ากับอินโดจีนของฝรั่งเศส บริเวณนี้เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับฝรั่งเศส ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ฝรั่งเศสได้ผนวกเอาดินแดนพงสาลีและเมืองสิงห์ ซึ่งเดิมเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสอง ปันนา มาจากจีน ตามสนธิสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างจีนกับฝรั่งเศส และจัดตั้งเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้มีการกำหนดเขตแดนใหม่ตามแนวลุ่มน้ำอู นามอูริเวอร์ ทำให้พื้นที่ สิบสอง ปันนาทางตะวันออก ถูกรวมเข้ากับพงสาลี และอินโดจีนของฝรั่งเศส บทบาทของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสให้ความสำคัญกับพงสาลีในฐานะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ จึงมีการตั้งค่ายทหารรักษาการณ์ ทำให้มีสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส บางส่วนหลงเหลืออยู่ในตัวเมือง การกบฏของไทลื้อ ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มีการกบฏของชาวไทลื้อต่อต้านอำนาจอาณานิคม แต่ไม่ประสบความสำเร็จ สู่การเป็นแขวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว การควบคุมของคอมมิวนิสต์ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่นี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังประเทศลาว แพเทศลาว การรวมเข้ากับรัฐบาลลาว ภายหลังสนธิสัญญา เจนีวา ศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กองกำลังประเทศลาว ได้รับพื้นที่จัดกลุ่มใหม่ในพงสาลี